โอ้ อะไรกันแค่ดาบเล่มเดียวสามารถจัดการกับกองทัพสัตว์อสูรที่อยู่แถวหน้าได้ กองทัพนี้มีการป้องกันถึงระดับเก้า ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเริ่มไม่ดีแล้วสัตว์อสูรเหล่านี้มันหลุดจากการควบคุม เอ๊ะอะไรนะเร็วมาก ไอ้บ้านั่นหลังจากที่ฝ่าแนวหน้าไปแล้วเขาได้ไปปั่นป่วนทำให้สัตว์อสูรนั้น รวมตัวกันและทำให้สถานการณ์ต่อสู้ยิ่งยุ่งเหยิงเข้าไปแล้วช่างเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก แบบนี้แหละคือสิ่งที่ควรจะเป็น ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างปรมาจารย์สัตว์เลี้ยงกับราชาสัตว์ร้ายคือกลยุทธ์ และเมื่อปรมาจารย์สัตว์เลี้ยงตายสัตว์เลี้ยงที่ถูกอัญเชิญมาจะสูญเสียการควบคุมและกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้า ทีนี้ข้อดีของพวกเขาก็จะกลับเป็นผลเสียแทน และที่สำคัญซูเผิงคือขุมพลังที่ดีที่สุดของเรา ทำได้ดีมาก ให้ตายเถอะเจ้าซูเผิงช่างหัวแข็งเสียจริง พวกเรารีบจัดการมันก่อน ฆ่ามัน แบบนี้ไม่ดีแล้วสัตว์อสูรระดับเก้ากำลังจะมา พวกเจ้าก่อนที่จะไปผ่านพวกข้าไปก่อนให้ได้ ระวังด้านข้างด้วย มีสัตว์ประหลาดมากเกินไป ว้า เป็นพลังที่ยอดเยี่ยมมากไม่เพียงแต่การป้องกันที่แข็งแกร่งแม้แต่พลังโจมตีก็สามารถบดขยี้ศัตรูระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดาย ไปเลยหมามังกรดำเปิดใช้งานดินแดนสังหารทันเดอร์ เหล่าผู้คนเหล่านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแม้แต่อย่างใดเลยไม่สำคัญว่าเด็กคนนั้นจะอยู่ในระดับไหนแต่คนที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขานั้นก็ช่างแข็งแกร่งเหลือเกินทำให้ข้าอยากเข้าร่วมการต่อสู้นี้จริงๆแวมไพร์เหล่าศัตรูในสนามรบทั้งหมดนี้ เป็นศัตรูของเจ้าจัดการเลยเหยียบย่ำเหล่าศัตรูทั้งหมดนี้ให้จมอยู่ใต้เท้าของเจ้าซะ นั่นคืออะไรนะร่างกายใหญ่โตกว่ามังกรเพลิงอีก ผู้ชายคนนั้นสามารถดึงพลังจากซากศพที่อยู่ใกล้เคียงได้และในที่นั้นมีเหล่าซากศพของอสูรระดับเก้าจำนวนมากอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้ว โอ้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าถึงยอมให้ทีมของข้าอ่อนแรงลงเจ้ากำลังรอทำแบบนี้อยู่ใช่ไหม ฮึรู้ตัวตอนนี้ก็สายเกินกว่าที่จะแก้แล้ว งั้นเหรอ กำปั้นเทพมารรูปแบบที่สอง โวเดอมอร์ วิธีโจมตีแปลกๆแบบนั้นมันคืออะไรกัน <laughs> นายหญิง อสูรแวมไพร์ตนนี้น่าภูมิใจที่สุด เสี่ยวจูพาข้าไป รับทราบนายหญิง พวกเรานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้านั่น อดทนเราต้องอดทน รอให้ในอนาคตข้าสะสมความแข็งแกร่งแล้วค่อยกลับมาล้างแค้นก็ยังไม่สาย ใช่เราจะทำให้เจ้าซูเผิงนั้นต้องชดใช้เป็นร้อยเท่าในอนาคตอย่างแน่นอน เอ๊ะทำไมถึงผ่านออกไปไม่ได้ นี่หมายความว่าอย่างไรกัน พวกเราพลาดแล้ว สัตว์เลี้ยงของเขานั้นมีทักษะป้องกันเหมือนกับกรงขังทำให้พวกเราออกไปไม่ได้ ใช่แล้ว เพราะนี่คือกำแพงเหล็กของทวยเทพ และผู้คนที่อยู่ข้างในนี้ก็จะไม่สามารถรับรู้ถึงภายนอกได้ และผู้คนเหล่าภายนอกก็ไม่สามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้ พวกเจ้าไม่มีใครหนีไปได้ทั้งนั้น นายหญิง เอ๊ะ จบแล้วหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าด้วย ไว้เจอกันตอนต่อไป <laughs>